สวัสดีครับมีข่าวว่าอิหร่านออกมาขู่ซาอุดิอาระเบียว่าถ้าซาอุอนุญาตให้อิสราเอลหรือว่าสหรัฐใช้น่านฟ้าหรือว่าสนามบินในการโจมตีอิหร่านอิหร่านจะมีมาตรการตอบโต้แอดมินเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าซาอุดิอาระเบียไม่มายุ่งกับอิสราเอลอยู่แล้วแต่ก็ไม่อยากร่วมมือกับอิสราเอลไม่อยากเป็นมิตรและก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับอิสราเอลและประกาศแล้วว่าไม่ให้ใช้สนามบินในการโจมตีอิหร่านแต่ว่าไม่พูดถึงการใช้น่านฟ้านี่คือสิ่งที่อิหร่านกลัวจริงๆซาอุก็ไม่ได้กินเส้นกับอิหร่านคนละนิกายกันมีการต่อสู้กันทางความคิดซาอุก็ไม่อยากให้มีอิหร่านเพราะว่าอิหร่านพยายามขยายลัทธิและพยายามเข้ามามีอำนาจในตะวันออกกลางนิกายชีอะห์ของอิหร่านมีคนนับถือมากกว่าซุนีซุนีก็กลัวถูกโค่นล้มอิรักและก็เยเมนเป็นตัวอย่างการเข้ามาของอิหร่านนะครับอิรักและเยเมนเหมือนกันก็คือผู้ปกครองเป็นซุนีแต่ว่าประชาชนส่วนมากเป็นนิกายชีอะห์ อิหร่านก็เข้ามาสนับสนุนชาวบ้านล้มการปกครองของซุนีมาสนับสนุนกลุ่มฮูตีในเยเมนและสนับสนุนฝ่ายต่อต้านในอิรักและอิหร่านยังมีอิทธิพลในซีเรียเลบานอนปาเลสไตน์เอาจริงชีอะห์ได้เปรียบถ้าไม่มีสหรัฐและก็อิสราเอลในตะวันออกกลางชีอะห์จะยึดได้ทั้งหมดปัจจุบันสิ่งที่ทำให้ซุนีเหนือกว่าคือทางด้านเศรษฐกิจนะครับจอร์แดนคูเวตซาอุบาห์เรนกาตาร์ ยู เอ อี โอมานอียิปต์ตุรกีและก็อิรักนี่คือซุนีถือว่าซุนีเป็นคนปกครองส่วนชีอะห์ก็จะมีอิหร่านเยเมนซีเรียเศรษฐกิจไม่ดีมากนักมีแต่กำลังคน จริงๆการจัดการกับอิหร่านซาอุน่าจะยินดีแต่มันจะทำให้อิสราเอลแข็งแกร่งขึ้นมาซึ่งซาอุและพวกไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นมันเจ็บทั้งสองทางอยู่แล้วอิหร่านแข็งแกร่งก็ไม่ดีอิสราเอลแข็งแกร่งก็ไม่ดีต่อซุนีเลยอยากให้จมจมทั้งคู่แต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ จริงๆความบาดหมางในตะวันออกกลางมีเยอะแต่ก่อนออตโตมันตุรกีมีอำนาจเหนือซาอุแต่ว่าตอนหลังมาซาอุที่ไม่มีอะไรกลับรวยกว่าขึ้นมาเป็นผู้นำก็ไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ในประวัติศาสตร์ซาอุไม่ได้แข็งแกร่งหรือว่ามีอารยธรรมอะไรเป็นเผ่าเร่ร่อนคนละระดับกับตุรกีกับอียิปต์เยอะเปอร์เซียอิหร่านยังสูสีในประวัติศาสตร์ซาอุมาพลิกชีวิตตอนพบน้ำมันเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำอีกอย่างที่ซาอุสำคัญคือมีสถานที่ที่สำคัญทางความเชื่อก็ให้เป็นผู้นำฝ่ายซุนี ด้วยความที่ไม่มีพื้นฐานกองทัพที่เข้มแข็งซาอุต้องอาศัยตะวันตกอังกฤษและก็สหรัฐใช้เงินแก้ปัญหาซื้ออาวุธซื้อการคุ้มครองถ้าไม่มีสหรัฐซาอุสู้อิหร่านไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีทรัพยากรมนุษย์ยอมรับว่าซาอุกองทัพไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่แต่ว่ามียุทโธปกรณ์ดีใช้เงินจ้างนักบินจ้างบุคลากรจากภายนอกมากกว่าสร้างบุคลากรในประเทศมีน้อยมากนะครับที่คนในประเทศจะมีบทบาทสูงๆตัวอย่างเช่นอิรักบุกคูเวตมีแผนบุกซาอุดิอาระเบียด้วยไม่ได้กลัวซาอุนะครับรู้ฝีมือกันดีซาอุออกเงินให้ ยู เอ็น แล้วก็สหรัฐจัดการกับอิรักแล้วก็มันก็จบงานไป ถ้ารบกันจริงๆซาอุสู้ไม่ได้อยู่แล้วช่วงหลังมาซาอุพัฒนาขึ้นก็มีเรื่องกับสหรัฐงอนกันเรื่องโจมตีฮูตีสหรัฐบังคับซาอุเซ็นพักรบกับฮูตีไม่ขายยุทโธปกรณ์ให้เอาระบบแพทริออตออกจากซาอุด้วย เราก็ได้ยินข่าวว่าฮูตีโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของซาอุได้เพราะว่าไม่มีระบบป้องกันมากนักซาอุเลยยอมคุยกับอิหร่านคุยกับรัสเซียคุยกับจีนแต่ก็ตัดสหรัฐไม่ได้รอโดนัลด์ทรัมป์อย่างเดียวนะครับจริงๆทรัมป์อนุมัติขายยุทโธปกรณ์ให้กับซาอุขาย เอฟ สามสิบห้า ให้กับ ยู เอ อี ไม่ได้ห้ามโจมตีฮูตีแต่ว่าโจไบเดนสั่งระงับทั้งหมดนี่คือเรื่องแข็งใจนะครับ แอดมินก็วิเคราะห์ไว้ว่าอิสราเอลจะรอการเลือกตั้งสหรัฐก่อนถ้าโดนัลด์ทรัมป์ชนะทุกอย่างจะง่ายขึ้นซาอุดิอาระเบียอาจจะร่วมมือด้วยแต่ถ้าโจไบเดนยังอยู่คุยกันยากกับอาหรับไม่สนใจโจไบเดนแล้วก็เดโมแครตอยู่แล้วทฤษฎีเยอะเรื่องตามมาเยอะอีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นแอดมินคิดว่าอิสราเอลรอได้ให้เลือกตั้งสหรัฐจบก่อนซาอุก็รอเหมือนกันตอนนี้เกียร์ว่างไปก่อนนะครับ